ในที่สุดเราก็มาถึงแล้ว Lucky Home ที่นี่ Lucky Home อยู่สมุทรปราการนะแม่ ไปไปเข้าไปดู
สินค้ามือสองเหรอ
อ่ามีหลายอย่าง เครื่องเสียง เครื่องไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ย ฝากกระเป๋า เออ โหมี metronome ด้วยอ่ะ อันนี้โอเคเลยนะ
คืออะไร
metronome เป็นเครื่องจับรับจังหวะเอา แผ่นเสียง ห้าร้อยบาท เออ นี่ เครื่องเสียง
มันเยอะมากเลยนะ
ดูราคาดูราคา นี่อันนี้สามพันห้า Kenwood
สมมุติว่าเราซื้ออันนี้ใช่ไหม เราซื้อเสร็จเราก็ไปให้เขาเทส
เข้าไปลองอืมเขาจะมีที่ลองจากโน้น
อ่า
มีที่ลอง ไปดูซิ
แต่อันนี้ยังดูใหม่อยู่เลยอะ
ไหนใหม่
วันนี้คลาสสิกป่ะ
โอ้พลาสติกเก่ามาก เก่าแต่สวย แต่ดูสภาพแล้วก็ไม่รู้ใช้ได้เปล่านะต้องไปลอง
ใช่
นี่นี่อะไร เครื่องเล่น
ไพโอเนีย
เครื่องเล่นอะไรเครื่องเทป
เล่นอะไร
เล่นอะไรสักอย่าง อ๋อ วิทยุ มี tuner
ใครแล้วใครจะมาซื้อ มีไหมว่า
มีคนก็ชอบเล่นเขาก็มีเขาเอาไปทำ
เหรอ
เออ ก็ดีนะ แต่ราคาก็
เคนวูด
ไม่รู้เลยราคาตัวสุดเราว่ามันมันแพงนะสองพันห้าอย่างเงี้ยนะ สี่พันนะนะ ถ้ามันใช้ได้ก็
นี่เครื่องอะไรอ่ะ
นะอันนี้แอม แอมมันมีเทปเครื่องเล่นเทปแต่มันชำรุดเนี่ยสี่พันห้าเลย
นี่นี่ไอ้แผ่นเล็กๆอะเขาเรียกว่าอะไร
MD อ่ะ
เออ ใช่ไหม ใช่
มี MD ข้างล่างเป็นซี
แล้วนี่ก็
ดี
เออ
ราคาไม่ได้แปะ
ไม่แต่แต่หมายถึงว่าสภาพมันยังโอเคอยู่นะถ้าคนเขาใช้อะปะ
ไม่ ราคาก็แรงอยู่แน่ๆสองพันห้าตัวเนี้ย
อันนี้เหมือนซื้อมาไม่เคยใช้เลยป่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยสองพันห้าเนี่ย โอ้โห แรงแรง
ไง
โกดังอันนี้ก็จะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า
อันนี้บูเล
เครื่องใช้ไฟฟ้ามือสอง
เครื่องเล่นบูเล
มาจากญี่ปุ่น ใช้ได้หรือเปล่า ต้องไปลองมันมีที่เขาเขามีที่ลองไว้ข้างหน้า
ใช่ ถ้าใครอยากดูก็มา
อันนี้พวกพวกสายต่างๆ โอ้ถ้าอย่างนี้ที่บ้านเราก็ขายได้เนี่ย <laughs> มีมีช่วงหนึ่งสายบ้านเราอย่างนี้เลย สายไฟ สาย อาร์ ซี เอ
นี่อย่างเงี้ย
สายสายไฟ
ถ้าใครไปซื้อให้ลูกลองแบบว่าไปเล่นเงี้ย เท่าไหร่อ่ะ
เอามีมีครกด้วยครก
ใช่ที่ไหน
<laughs> ดูดูดิ เทมเปรตเทมเปรต
นี่สามพันห้า
ต้องไปขัดหน่อยแล้วกันสามพันห้า ต้องมาเช็ดนิดนึง
วันนี้เท่าไหร่อ่ะ
หมื่นหนึ่ง ยังไงใช่ป่ะ
แพงไหมอ่ะ
เขาเรียกอันนี้เขาเรียกไอ้ เดี๋ยวนะ มันเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรมันมีเสียงสังเคราะห์ข้างในอ่ะ M Audio ก็น่าจะมาจากญี่ปุ่นนะดูจาก นี่ ตัวหนังสือยังเป็นญี่ปุ่นเลย
อืม
เครื่องเล่นแผ่นเสียง
จะใช้ได้ไหมอ่ะ
ต้องไปลอง
อันนี้ไม่เห็นติดราคา ปกติมันต้องมีหัวเข็มไม่ใช่เหรอ
มันคงจะชำรุดอ่ะ เอาไปซ่อมอะไรเงี้ย
อันนี้คือกล่องอะไร อะไรอ่ะ เนื้อเพลงเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
เนี่ยเป็นรูปไมโครโฟนมาเลย
เวทฮิต อะไรวะ ต้องไป
มาเป็นไอ้นี่เลยนะ
สมัยก่อนเรามีเครื่องนี้แต่ไม่ใช่ยี่ห้อนี้นะเครื่องเล่น MD เราดูอย่างเงียบ
แต่เราไม่มันมันมันก็ไม่
เพราะเรา เพราะเราไม่มีความรู้นี่ไง อะไรเป็นพวกซีดีข้างล่าง ไม่ลำโพง นั่นก็ลำโพงสวยอยู่นะโซนี่
อืม อันนี้ไม่เห็นบอกราคา
ไม่ได้เขียนราคาไว้ ตั้งแต่ตะกร้าไปเขาจะบอกราคา
อันนี้น่ารัก
เอาไหมเอาไปฟังตอนปลูกข้าว ไม่เขาใช้ทรานซิสเตอร์ อันนี้มันคล้ายๆกัน ไอ้พวกชาวบ้านญี่ปุ่น
นี่อันนี้สวยนะเนี่ย
เออน่ารัก
เหมือนหม้อหุงข้าวเลย
น่ารักเป็นข้างหน้าเป็นเทปข้างบนเป็นซีดีป่ะ
อ่า
ใช่เออ สวย ราคา ไม่ได้บอกไว้
ไม่ได้บอก
ข้างล่างก็มีอีกอันหนึ่ง มีสองอันเลย
อืม นี่มีเครื่องด้วย
เรามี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 ตัวมันด้วย
เนี่ย
ให้อะไรเอาไปเรียนไฟฟ้าเหรอ
นี่ก็พอมั่งไปให้เด็กเล่น
เขาน่าจะแปะราคาไว้ทุกอันเลยนะ
เอ้นี่ไงอะไรนะ
จะบอกว่าระนาดนะไม่ใช่ญี่ปุ่นไม่มีระนาด ของญี่ปุ่นเนี่ย
ขิมปะ
ขิมของจีน เราก็ไม่รู้ไม่รู้จักยี่ห้อ
แล้วอะไรอ่ะ นี่อะไรอะกูเลเล่ปะ
ไม่ สวยไหม เออสวยสวยน่าสนใจนะ ซื้อไปเก็บ เออว่ะสวยว่ะ อันเท่าไหร่วะ
นี่จะสายมันได้นี่มากเลยนะ
เขาก็ยังไม่ได้ตั้งไง
อ๋อ สวยอะเลย
ไหนดูสิ อันนี้เท่าไหร่ครับผม
ห้าร้อยเหลือสองร้อยค่ะ
สองร้อยบาทอ่า ไม้ดีนะตัว ตัว
เท่าไหร่
สองร้อย
จริงเหรอ
จริงจากห้าร้อยเหลือสองร้อย
เอาปะ
เอาดิ
เอากระเป๋าไปด้วยดิอ๋อ
นี่ไง ที่ดูมานะเขาบอกว่ามันจะแบบว่าพอลงสินค้าวันนี้อีกวันมันจะค่อยลดลงเหลือสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ พอวันหลังๆจะลดห้าสิบแปดสิบก็มีนะ
อะไรอ่ะ
เครื่องดนตรีญี่ปุ่น เราไม่รู้จัก
กีตาร์ป่ะ
ไม่ใช่กีตาร์อะไรก็ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวไป search เดี๋ยวไป search ชื่อ กลองไฟฟ้า จะดูนี่ก่อน
นี่อะไรอ่ะ
หูฟังเหรอ
ใช่เหรอ
ไม่รู้ ใช่มั้ง หรือเปล่าไม่รู้ ไม้กลอง
อยากให้มันทำรายรับรายจ่าย
นี่อะไร
ลงทุนไปเท่าไหร่
เป็น
ตามได้ที่เพจเลยค่ะ
อ๋อที่เพจใช่ไหมครับอ๋อเขาจะบอกเลยว่ามันลดเท่าไหร่เงี้ยเหรอ
ใช่ว่าวันนี้ลดเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
อ๋อโอเค
Okay.
อันนี้คือ Lucky Home ตะกี้ถามเขา เขามีเพจ เขาจะบอกว่าวันไหนลดลดเท่าไหร่ แล้วเราค่อยมาอย่างวันนี้ลดหกสิบเห็นปะเนี่ย Samrong Lucky Home Samrong นะ ใช่ไหมเขาเขียนว่าโซนเครื่องเสียงป่ะ
อืม
ดูสินี่ไงโซนเครื่องเสียง เครื่องดนตรีป่ะ อู้นู่นข้างในเห็นละกีตาร์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รีโมทต่างๆ
ใช่เหรอมันมันมันของญี่ปุ่นมันจะใช้กับเราได้เหรอ
ก็น่าจะรีโมทนะส่วนใหญ่ก็ได้แต่ตัวหนังสือสิปัญหา โอ้โหบุตรอันนี้ดงแผ่นเสียงดงแผ่นเสียงบุตรลองหยิบขึ้นมาดูได้แผ่นกี่ตัง เขามีราคาไหม
ไม่มีราคาบอกนะ
เออ
ราคาพวกมันติดไว้
ต้องไปถามเขาปะ
โคตรเยอะอะ
เยอะมาก ก็คง คงคล้ายๆเทปป่ะตัว คือมีแต่ของญี่ปุ่นป่ะ
อืม
ก็ตะกี้ก็เครื่องเสียงนะที่เราบอกว่าโซนเครื่องเสียง
แล้วเขาจะขายแล้วแล้วเขาจะขายให้ใคร
อันนี้พวกเครื่องเล่น เครื่องเล่นแผ่นเสียงก็คล้ายๆฝั่งกันนู้นอะ
เออทำไมเขาถึงแบ่งแยกอะ
ลำโพงทั้งนั้นเลย ราคาไม่มีติด อันนี้สนใจตัวไหนต้องไปถามราคาตรงนู้นเหรอ อ๋อต้องต้อง ยังไงถ่ายรูปไปอย่างเงี้ยเหรออ่าโอเค ก็เขาบอกว่าสนใจตัวไหนก็ถ่ายรูปไป ถาม
Okay.
เอาซะใหญ่เลยนะ <laughs> เออ
เบา ไอ้นี่ไง เหมือนอะไรนะ
ก็เหมือนกีตาร์ไง
ไม่ใช่กีตาร์เหมือนเหมือนขิมปะ ไม่ใช่ขิมอะไรนะ เจิ้ง
ใช่ มั่ว
อุ้ยไม่ร่วง
นี่ นี่นี่เสียราคานี่ร้อยห้าสิบ อย่างนี้ต้องตั้งเป็นพ็อปแล้ว อุ้ย
แต่ก่อนก็มีไม่ใช่เหรอ
ไอพอด ยืนงงในดงกีตาร์ อะไรอะประมูลประมูลป้ายอะไรประมูลยกป้าย ทุกวันอาทิตย์ คืออะไร ไม่ขายเหรอประมูลเนี่ยมาเขา
นี่ไงมีคนมานั่งอย่างเงี้ยเหรอ
ตัวนี้เขาไม่ได้ขายอ่าเขาไม่ได้ขาย เอาไว้ประมูล โอ้ตัวนี้ทรงดีแล้วเนี่ยทรงสวย
แต่นี้ยังดูใหม่อยู่เลย
อันนี้อันนี้กีตาร์คลาสสิกตัว
นี่เหรอ
เฮ้ยยามาฮ่า นี่ยามาฮ่าเนี่ย ดูดิ ยามาฮ่า ไม่ธรรมดานั่นนะยามาฮ่านะเดี๋ยวดูรุ่นก่อน C สี่ C สี่ศูนย์ก็เป็นหมื่นนะเจ็ดพันอ่ะ มีอ่ะ
ใหม่อยู่
สวยสวย นี่ก็ยามาฮ่าว่ายามาฮ่าเยอะนะ C ซี จี Junior C สี่ศูนย์ เอากีตาร์เด็กเหรอ สวยนะ ดูดิ ยังใหม่อยู่เลยอะ
ใหม่กิ๊ก
ใหม่เลยอะ
เนี่ยนี่อะไร
นี่กีตาร์เด็ก มอริส เดีย อันนี้ก็ยามาฮ่า
เราดูไม่เป็น
เอฟ สามหนึ่งห้า อันนี้ สวยสวย ไอ้ข้างล่างนี่สวยๆกันเลย ส่วนใหญ่ข้างล่างสวยสวยสวย อันนี้น่าจะเขาเรียกว่าเบนโจป่ะ ใช่เบนโจ นี่ก็ยามาฮ่า ฮัลโหล ฮัลโหล แอเรีย เขาไม่ขาย เขาเอาไว้ประมูล วันอาทิตย์สิบเอ็ดโมง เรามาดูไว้ก่อน ถ้าใครจะมาซื้อ แต่มีมีสวยๆหลายตัวเลยนะคลาสสิกยามาฮ่าแต่ต้องดูว่าได้เท่าไหร่
ไม่แล้วราคาใหม่เท่าไหร่
นะ
ราคามือแรกเท่าไหร่
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ เจ็ดพันอ่ะเจ็ดแปดพันอ่ะได้นะตัว ซี สี่สิบอ่ะ ก็เจ็ดแปดพันถึงหมื่นอ่ะประมาณนี้
นู่นเปียโนนู่นไง
มีแป้นเหยียบเอฟเฟกต์ ของโรแลนด์ โอ้ยย้อยห้าพัน นี่เอฟเฟกต์กีตาร์
น่าอะไร
อันนี้เอฟเฟกต์กีต้าร์ ของบอส ส่วนเครื่องไฟไฟฟ้า เครื่องดนตรีก็ประมาณนี้ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ
Okay.
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ที่นี่ก็ประมาณนี้ไม่ได้อะไรเดี๋ยวค่อยมาดูใหม่